สวัสดีค่ะ วันนี้กินส้มตำจ้า ส้มตำปูปลาร้ากิน กินส้มตำบ้านเพื่อน เพื่อนชวนมากินจ้ะ
แต่เทนะไม่เอาตัวเนี่ย
มามะ ทุกคนกินส้มตำกันจ้าเอาต้มต้มไก่อีกกินไม่ได้ มีคนไม่กินปลาร้า
อยู่หนึ่งคน
อืม
เพราะว่ามัน
เอาขัด อันนี้ผักผักเนี่ยมีเนี่ยผัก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  อ้าวผัก
เค้กเค้ก
อืม กินมือเด้อ อย่าลืมกดติดตามหนูด้วยนะจ๊ะ
เพื่อหรอกนะเนี่ย
น้ำเยอะ วันหลังกินผักกินปลาร้าพริกปลาร้าเฉยแล้วไงส้มตำไม่มีกิน
กูเห็นก็กินมาม่ากันอยู่เนี่ย
อืม แซ่บเวอร์
ว่าไข่ไก่
ห้องใหม่
อะไรครับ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  อ๋อพาลูกโอ้ย โอ้โห พาโตร่วงอะดิ
ไก่เสร็จยัง
ร่วงครับไข่ขนมวะ
อ้าวลืมกินลูกชิ้น
เก็บไปนี่แล้วก็มา
กินสองคนเราอะหมดแล้ว
อืม
ยูทูบเบอร์ป่ะ
ปาก
มางี้ครับเล่นงี้โอ้ยมาเล่นงี้
ป้าโจ๊กบอกว่า
มึงเอาไหมไม่มึงเอาของมาคุมกูไหม
เล่นงี้
หนูไม่กินหอยดอง
ไก่
อันนี้ก็หอยดอง
มึงกินอะไร
หอยดอง
มึงเห็นไหมกูกินเหี่ยวกว่าหอยดองออกกู